เรามาชมยกที่หนึ่ง แดงเนี่ยสูงยาวกว่านะในขณะเดียวกันที่น้ำเงินเนี่ยเตี้ยสั้นนะเตะหนักต่อยแรงครับน้ำเงิน ในขณะเดียวกันที่ฝ่ายแดงในประเภทว่าเข่าแหลมแทงเจ็บนะ ดีกรีนี่แชมเปี้ยนของชมรมมวยสยามภาคอีสานใน2รุ่นนะทางด้านของเพชรน้ำหนึ่ง ในช่วงหลังก็โตวันเตยคืนในปล่อยเวทขึ้นมานะ ในวันนี้ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณทางด้านของหัวหน้าคณะกบวนสดเมืองโบเชษครับโดยคุณวิรยุทธ์หงเงิน ที่นำทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งมา แล้วก็ขอบคุณทางด้านของคุณลุงทองสุขหนุน จากมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรที่นำทางด้านของเพชรทีมงานเพชรแสงทอง นี่นำทางด้านของเพชรบ้านดอนมานะ กรุงเทพเป็นคนละศึกนะแต่บ้านนอกเนี่ยมีโอกาสมาเจอกันได้นะภูทรนะ โดยการประสานคู่มวยของกวนสุรินทร์นะ ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพอเพชรสายชนนะ โดยเฉพาะพอเพชรสายชนในช่วงหลังนี่ก็โอ้โหประสบผลสำเร็จครับ จากการมวยการกุศลในช่วยสร้างค่ายมวยที่ องค์การบริหารส่วนฝั่งตำบลลำดวนนะ
เดินไกลๆไหลเดินไกลๆเลย
อำเภอ
เดินไกลๆเลย
กระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะโอ้โหวันนั้นนี่แฟนมวยนี่ยอมรับ
เดินไกลๆเลย เดินไกลๆเลย
ล้นสนามนะฮะ ยอดตั๋วบ้านนอกนี่ โอ้แสนเศษๆเนี่ยประมาณ150,000 160,000ก็ถือว่าไม่ธรรมดารวมสนับสนุนไปเกือบ300,000นะฮะ โอ้ เป็นโปรโมเตอร์รายแรกนะ ตั้งแต่ช่วงหลังโควิด ที่ทำรายได้ได้นะ ดูครับบนเวทีนะ นี่ ได้สูงได้ยาวกว่า กลับทางด้านของฝั่งแดงนะ ช่วงยกแรกครับยกที่หนึ่งนะ
ดันเด้เออดันเด้ เดินคุมเลยเดินคุมเลย เดินคุมเลย
โอ้สายหน้าฮะ ออกมาเนียนมากครับเป็นหนึ่งเอาต่อยหมัดขวาอีก
เดินคุมเลย จับเด้
ดูในครับกดไล่แขนนะ ก็ยังทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนะจากด้านของฝั่งน้ำเงินนะ ของจริงยังไม่ปล่อยหมดยกที่หนึ่ง ฝากรายการมวยครับผู้ชมครับวันนี้วันพรุ่งนี้ครับวันที่2 มกราคมไปดูศึกรวมน้ำใจ ฉลองศาลาการเรียนวัดโพทอง บ้านกระโพหมู่ที่1ครับตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับไปดู4คู่เอกครับเอกแรกครับไปดูทางด้านของมังกรขาวชอชัดชัยต่อยกับด้านของสมิงหนุ่มสิทธิพนมทองเอก2ไปดูนำไทยเพชรหนองกีซัดกับทางด้านของนำโทนโรงเรียนกระเทียมวิทยาเอก3ดูบัวแก้วสสประกรณ์ต่อยกับด้านของปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบเอก4ไปดูเพชรกลางนาสิทธิผู้ใหญ่นิรันดร์ใส่กลับทางด้านของดีแม็กยกขาวแสนชัยยิม4คู่เอกครับที่กระโพนะท่าตูมสุรินทร์ชมฟรีด้วยนะ ใช้กรรมการชุดบุญช่วยนครนายกตัดสินนะครับ
ไหนเดินคุมเลยเด้อ
ไปเจอกันที่นั่นนะ แล้วก็อีกในการวันที่3นะ วันที่3ที่กระโพก็มีอีกหนึ่งรายการแล้วก็สุดยอดความยิ่งใหญ่ของวงการมวยภาคอีสานที่แฟนมวยไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงศึกพนักนบุรีการกุศลบวกวังพรหมบวกประกรณ์พรสุรินทร์บวกกิจเมืองนนท์บวกกลุ่มพลังใหม่แล้วก็บวกเกียรติเพชร ไปดูภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ชก124 ปอนด์กระด้านของเพชรเมืองสวงสิทธิทนายเคแล้วดูสุรสมพงษ์กิจเมืองนนท์ต่อยกระด้านของเพชรบรรชัยพอสังบริบายที่133ยอดกตัญญูกิจเมืองนนท์ชกกระด้านของนิวคิวทองน้อยสีเมืองที่พิกัด121พร้อมกับคู่มวยประกอบรายการอีกครับคลั่งนะอ่ะ3นะสุดยอดความยิ่งใหญ่ที่วงการมวยประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งต้องบันทึกเอาไว้ที่หน้าโรงงานพันดักบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ มวยเริ่มชก 18 นาฬิกาครับที่รัตนบุรีนะวันที่3นะครับ บนเวทีในยกที่2นะ แดงนี่โอ้ เจอแล้วครับของฝากจากเมืองบั้งไฟนะ เมืองบั้งไฟโก้นะ โอ้ แข้งมาพอได้ครับ แต่เข่าในครับ เพชรบ้านดอนนะดาวดังจากสายของศึกเกียรติเพชรของโปรโมเตอร์ชุนนะฮะ วันนี้เจอกระด้านของทีมงานของเพชรยินดีอ้าวโอ้โห อย่างนี้เนี่ยโดต้องนับแล้วครับ กรรมการกิติศักดิ์ศรีแก้วครับ จับ นับไปถึง8สู้ต่อครับ โอ้กระโดดเข้าร้อยอ้าวสองชั้นเลยครับเพชรบ้านดอนเสียบ นี่ครับซ้ายของเพชรบ้านดอนนะ ต่อยลำตัว โอ้หมัดคืนครับหมัดขวาครับ เสียบด้วยซ้ายเข้าขวาตามเสียบมาขวาอีก โอ้มันต้อง ได้คนละนับนี่สนุกเลยครับท่านผู้ชมนะ มีการคว้าดูเดือดครับมวยคู่นี้นะ กระโดดครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ เพชรน้ำหนึ่ง จากบัวเชษเดี๋ยวแม่กระเบรกได้หัวใจหล่อมากครับเพชรน้ำหนึ่ง นี่ครับดาวดังในสายของเพชรยินดีนะเอาเริ่มได้ใจนะครับ โดนมากครับเพชรบ้านดอน ตีคืนครับอ้าวตีเจ็บๆครับของเพชรน้ำหนึ่งนะ ดีกรีรองแชมเปี้ยน ดีกรีรองแชมเปี้ยน มวยรอบเพชรยินดีอีสานเลยครับ เริ่มตีได้ครับเริ่มตีได้ครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่ง อย่าหมดนะครับ เพชรตัดเพชรกับคู่นี้ครับแดงนี่เพชรน้ำหนึ่งน้ำเงินน้ำเงินนี่เพชรบ้านดอน แดงนี่จากบัวเชษสุรินทร์ครับน้ำเงินนี่จาก มหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะ อ้าวอาสิตามอยู่หรือเปล่าอ้าวโดนมากแล้ว โดนมั่งแล้วครับเพชรบ้านดอนครับ โดนมั่งแล้วครับ ใส่เข้าไปครับซ้ายขวาเสียบซ้ายครับเพชรน้ำหนึ่งซ้ายอีกเม็ดหนึ่งอ้าว ชุดนี้เหมาครับ แต่ตัวเองนี่เสียนับตอนต้นยกนะปลายเริ่มดีขึ้นนะเอาหมัดขวา โดนเข่าคืนเราเสียบไปเสียบคืน เสียบเข้าไป ใส่กันเข้าไปครับ ไม่ต้องหยุดน้องครับไม่ต้องหยุด อ้าวกอดแยกครับ จบยกสองครับพักดื่มน้ำ ท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามครับถ้ามวยคู่นี้สนุกขอเสียงปรบมือนะครับ
เสียงปรบมือดังๆนะครับพี่น้องครับมัน
ปรบมือนะครับปรบมือครับ
ได้รับความมันนะครับมวยคู่นี้สู้กันสนุกสนาน ถ้ามันกว่านี้ถ้วยรางวัล พี่สนองพบผมด้วย
น่าจะเป็นถ้วยดูเดือดนะผมว่านะไม่เห็นเสียงบอก
ที่เวที ถ้วยดูเดือดถ้วยดูเดือดถ้วยดูเดือดครับ
ฮะ ครับเป็นถ้วยดูเดือดครับวันนี้นะ
พี่สนองอยู่ตรงไหนเนาะ
อ๋อครับ เป็นถ้วยดูเดือดนะฮะ โอ้ช่วงพักยกให้ดูบรรยากาศนะหลักทรัพย์กับซื้อขายกระบนเวทีนะ ครับวันนี้ขอบคุณทีมงานของอึ่งอุบลนะจากจังหวัดอุบลครับโดยนักอึ่งกับสมชายใจชอบนะกระบันนี้ที่ นำทีมงานจากจังหวัดอุบลราชธานีมานะ กลับเข้าสู่สนามครับผู้ชมครับยกต่อไปจะเป็นยกที่3นะครับ สู้กันระหว่างทางด้านของแดงเนี่ยเพชรน้ำหนึ่ง วีรยุทธ์ฟาร์มนะ หรือเจ้าเพชรน้ำหนึ่งสสประกรณ์เนี่ยนะครับน้ำเงินก็คือทางด้านของ เพชรบ้านดอนเพชรแสงทอง แดงเจ้าบ้านสุรินทร์ครับน้ำเงินผู้มาเยือนจากมหาชนะชัยยโสธรครับ กรรมการกิติศักดิ์ศรีแก้วครับบนเวทีสั่งให้ชกยก3เริ่มครับ ยกที่2ช่วงปลายยกเนี่ยโดนนับ8นะทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนะ พอช่วงกลางยกขึ้นมาในช่วงปลายขึ้นมาเนี่ย บรรยากาศเริ่มดีขึ้นแล้วครับ มาดูว่าโอ้โดนต่อยลำตัวนะครับ โอ้หมัด แข้งซ้ายครับ ซ้ายล่างชวนเล่นในครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่ง แทงแล้วคาไว้สวนคืนนะหมัดมา เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าขวาครับเพชรบ้านดอน รับไม่ประทะด้วยครับนอกข้างครับคอย ออกแข้งซ้ายก็สกัดการบุกของเพชรน้ำหนึ่ง เข้ามาไม่ให้เพชรบ้านดอนแล้วได้พลิ้วแล้วครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนะเข้าไปในกดแขนไล่ขาไว้เลยนะ แต่ก็ยังตีไม่ได้นะ โอ้ไปโดนซ้ายครับ อ๋อหมัดขวามาโดนแข้งซ้ายครับ ซ้ายกับขวานะครับใครออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบครับเอาถีบเข้ามา เพชรน้ำหนึ่ง โดนช้าโดนถีบครับ ต้องเร็วกว่านั้นครับต้องเร็วกว่านั้นทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนะ เข้ามา ตีได้หรือเปล่าไปเกี่ยวเชือกครับ ดึงไม่ไปครับพอดึงไม่ ไปดันเขาเชือกโอ้แทงได้เพชรหนึ่งเบาๆ ทีมเชียร์จาก โนนล่ะครับ ฝั่ง โอ้บัวเชษนะฮะโดยบัวสดเมืองบัวเชษแต่ว่าคุณวิรยุทธ์ของเงินครับ น้ำเงินในบุญทองสุขหนุนนะ ตี กอดดูว่า ยังไม่ได้นะ ยังตีไม่ได้ครับชุดนี้นะ แต่เดินดีครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งเดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายอยู่ครับ ช้าครับ เริ่มช้าเอาไปเกี่ยวเชือกอีก ตัวล็อกแน่นๆนะครับตัวล็อกโอ้ ครับพอล็อกได้นี่ครับด้านของเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยขวางหน้าครับใช้ ครับแขนขวานี่ ครับแขนซ้ายนี่ป้ายหน้าของเพชรบ้านดอนนะ เพชรหนึ่งเดินเอา หักล้มลงไปบ้างนะ เร็วกว่านั้นนะ โอ้เข้ามาโดน อ้าว เริ่มดีขึ้นนะเอาตีได้คืนครับ ช่วงยก3นะ ขยับเข้าไปโอ้โดนแข้งอีก เตะแล้วคานะเตะแล้วอ้าวลูกนี้คาไม่อยู่นะ หมดยกครับมายกที่3นะครับ
ไอ้มันหมดแล้วไล่แขนดีๆดึงแทงดิ บอกให้ยาดมหมดนะ รู้ยังไง มันหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วมันหมด
นั่นไอ้ต่อยมีต่อยกันอยู่ มันจะฉากออกแล้วมันฉากออกต่อย
ครับ กุหลาบเข็มในแจ้งมาที่ 5,500 บาทกับเพชรใหม่ พอเพชรโพธิ์ทองสนใจไหมครับถ้าสนใจเก็บมานะครับ นำมาวางแล้ว นำมาวางแล้ว 5,500
ย่างขึ้นบนขวางหน้าเอาขวางหน้าแล้วฟัน แต่เขาขวางหน้าไม่มีลูกฟันลูกอะไรพงนะ ทีบเลย ถ้าเตะมาทีบไป ยกนี่นะยกนี่นะ ยกสี่นะ
ครับ คู่นี้ไปกับ 4,000 เนาะคู่ต่อไป เท่าไหร่เนาะพี่ลุงสัญญา
คู่ต่อไปนี่กุหลาบเข็มในแจ้งมา 5,500 นะครับ
กุหลาบเข็มแจ้งมา 5,500 กุหลาบเข็มแจ้งมา 5,500 นะฮะ
ครับ
ทีมงานเพชรใหม่รับทราบด้วยนะครับ
เพชรใหม่ถ้าสนใจรวบรวมนะทีมงานจากตำบลบ้านยางนะถ้าสนใจรวบรวมมา หลังจากการของกุหลาบเข็มกับเพชรใหม่เสร็จก็จะเป็นหน้าที่ของรั่นนครปออัมพลนครอุบลกับทางด้านของฟ้ากำรามนุ้ยศรีบุญเมือง ครับเตรียมนะฮะแล้วก็ไปที่พญาพึ่ง อบอยนนคูณกับด้านของเอกวุฒิพันหนักราชบุรีนะ
ยินดีต้อนรับเสียจุ๋งพันหนักราชบุรีมาถึงแล้วมาถึงแล้วครับ
มาแล้วครับโปรโมเตอร์วันที่3นะ
ครับ
มาถึงแล้วนะ
มาแล้ว ครับ
นี่
ก็พร้อมท่านผู้จัดการสำริดบุญมี
โอ้ครับทีมใหญ่นะครับก็อย่าลืมนะครับกับแฟนๆนักยนภาพโดยประการทั้งปวงนะ วันที่ 3นะถนนทุกสายครับมุ่งตรงสู่กับหน้าโรงงานพันธบุรีไปดูศึกใหญ่ วันนั้นนี่ โอ้ใครที่ ชอบมวยต่างศึกต่างสายครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของศึกเกียรติเพชรยินดีจิตเมืองนนท์กลุ่มพลังใหม่ครับวันนั้นก็มากันเพียบนะอย่างบนเวทีก็เกมนี้ยังไม่หยุดนะ เอาละ ต้านอยู่หรือเปล่าครับมีคำถามเลยครับว่าต้านอยู่หรือเปล่า แต่ทางด้านของ ฝั่ง เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยไปโดนนับนะ มาดูว่าเริ่มไล่แซงขึ้นมา ดูว่า เพชรบ้านดอนนะ โอ้ยเข้ามาดูอ้าวไล่แขนสู้ครับตีได้ไหมเพชรน้ำหนึ่ง ก็ดูว่า อยาก อ้าวหลุดออกมาโอ้กรรมการครับ ดันเข้ามา ดันเข้ามาครับดันเข้ามา โอ้ยังดีครับกิติศักดิ์ศรีแก้วครับ เซฟไว้ทันนะฮะ ยกสี่เริ่มดิ่งเริ่มเหลี่ยม ดูครับ ได้แข้งซ้ายทีเดียวก็ถึงตัวครับด้านของเพชรน้ำหนึ่งนะ ดูครับดูนี่ ต้องยอมรับว่าความพยายามของเพชรน้ำหนึ่งนะ ดูนี่ครับดูแข้งซ้ายนะฮะเอาตี แข็งใจสู้เลยครับแข็งใจสู้เอาแทงกันนี่น่าเกลียดเหมือนกันนะฮะไปลุ้นกันต่อครับยกที่5ยกสุดท้ายแล้วครับ
ครับ คู่ต่อไปครับเชิญบนเวทีอัฒจันทร์เลยนะฮะ คู่ของกุหลาบเพชร
กุหลาบเข็มครับกุหลาบเข็มกับด้านของเพชรใหม่
กุหลาบเข็มกับเพชรใหม่ ตอนนี้กุหลาบเข็มแจ้งมาที่ 5,500 บาทนะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นลั่นนครปออัมพลนครอุบลนะฮะกับฟ้าคำรามนุ้ยสีมุมเมืองเตรียมพร้อมด้วยนะครับปิดท้ายรายการด้วยพญาพึ่ง
ครับคู่ต่อไปครับ
อบอยนนคูณกับเอกอาวุธพันหนักรัตนบุรีครับ
คู่ต่อไปได้รับเกียรติจากท่านยงยุทธจิววุฒิพงศ์อดีตนายกองค์การมหาส่วนตำบลชักปีมารับเกียรติมอบมาลัยนะครับเตรียมตัวพร้อมด้วย
ครับ
ครับขอบคุณครับ
อาเสียจุ๋งครับ พี่บวน เชิญบนเวทีอัฒจันทร์ด้วยนะครับ
ไปซุ่มอยู่ทางไหนนะ ฮะ โปรโมเตอร์วันที่3นะฮะ เล็กๆใหญ่ไม่ใหญ่ๆทำนะวันที่3นะที่หน้าโรงงานผนังลพบุรี ย้ำกันอีกนิดนึงมวยเริ่มชก 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะ แฟนมวยติดตามนะ แฟนมวยเดินสายก็เป็นมวยภูธรบ้านเรา ไม่ใช่2 ทุ่มครับคู่แรกต่อย 18 นาฬิกาครับเราใช้ระบบคานเหมือนกับเวทีมวยภูธรนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ มวยภูธรใช้ระบบนครบาลนะฮะ
เวทีนี่ระบบไทยไฟนะพี่รุ่งสุริยานะ
ก็ยิ่งใหญ่อลังการนะวันนั้นนะ
ครับเป็นเบอร์หนึ่งของภาคอีสานเลยครับสำหรับเวที ในวันที่3นะครับ
ครับยกที่5ยกสุดท้ายครับ กุหลาบเข็มกับเพชรใหม่ครับเร็วด้วยนะกุหลาบเข็มกับเพชรใหม่นะ
ทำเวลาด้วยครับ
ไปหมดแรง
นะครับ กรรมการกิตติศักดิ์ศรีแก้วนะฮะเดินไปที่กรรมการท่านสุดท้ายชูไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับ
ลูกนับครับค้ำไปนะ
ได้ลูกนับ